สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ทุกท่าน ก็ FC นันทวันนะ ก็วันนี้มาถึงสุรินทร์นะครับ เป็นสถานที่ เป็นเขตของนันทวันนะฮะมาสุรินทร์นะครับ มา ในตัว จังหวัดเลยนะครับ ก็ค่ำคืนนี้นันทวันก็มาทำการจัดฉายที่ในงานช้างนะครับ งานช้าง งานประจำปีของสุรินทร์นะครับ เริ่มแล้วนะฮะ15 ถึง 26 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดือนธันวานะฮะ2564 วันนี้แอดมินก็ตามมานะครับ มาถ่ายบรรยากาศ งานช้าง แล้วก็หน่วยนันทวันมาให้ FC ได้ชมนะครับ ก็มาถึง เมื่อกี้นะครับ มาถึงเมื่อกี้ ทีมงานก็ติดตั้งเกือบเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ดึงเสียงกลางขึ้นนะครับผม ทางโน้นก็ดึง ขึ้นแล้วนะฮะ ทางนี้ก็ขึ้นแล้ว ก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับ FC มาสนุกสนานกันได้นะครับ ค่ำคืนนี้ ที่งานช้างสุรินทร์นะครับ มาเยี่ยมชมมาดูได้ จัดอะไรจัดป้ายนะครับเนี่ย สงสัยอยู่ จัดป้ายจัดป้าย น่าจะใช่ ตอนนี้เลิกนางรานโทยบัตร ตะป้ายนี่ ฮะ อยู่นางรานใส่ป้ายนะบ่ อ๋อใส่ป้าย เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนนะ ป้ายแสดงช้างนะ อ๋อจริงๆครับป้าย นี่ครับสนามแสดงช้างอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะแสดงช้างแสดงวันที่อะไรที่19หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปถามก่อน นี่ ไอช้างแสดงวันไหนครับนี่ เสาร์หน้า อ๋อเสาร์อาทิตย์ อ๋อ4 มา 26 <laughs> มานะครับ <laughs> มาดูช้างแสดงช้างได้นะครับ <laughs> ก็ตามวันที่เมื่อกี้นะ อ่ะชมต่อนะครับผม กับนันทวันภาพยนตร์เดี๋ยวจะเดินรอบๆไอ้นันทวันให้ PNFC ได้ดูได้ชมนะ บรรยากาศครับผม ก็เอดมินก็ชอบถ่ายอยู่แล้วครับเดินรอบฮะ รอบเดียวจบ หน่วยรถ10 ล้อนะครับผม หน่วยรถ10 ล้อ แล้วก็จอ24 เมตรนะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับงานช้างสุรินทร์นะฮะ เดี๋ยวไปทักทาย ยูทูบเบอร์ด้วยกันก่อนครับผม ไปต่อครับ เมื่อกี้เราคุยกับยูทูบเบอร์นะ ก็มาสนุกได้นะครับมาเต้นได้นะครับค่ำคืนนี้ ในงานช้างนะครับงานแสดงช้างงานช้างสุรินทร์นะครับผม ก็คืนแรกคืนนี้คืนแรกนะครับวันที่15ก็พบกับนันทวันนะครับ FC เชิญ FC ทุกท่านนะครับ มาเลยนะครับผม เป็นหน่วย D559 นะครับหรือ หน่วยรถ10 ล้อนะครับผม วันนี้แอดมินมาถึง ในตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่วนมากจะไปอยู่เขตอำเภอนะฮะ วันนี้ก็มาในงานแสดงศิลป์งานแสดงช้าง ที่สุรินทร์คืนนี้ก็เป็นคืนแรกนะครับ เป็นของ นันทวันภาพยนตร์นะครับอย่าลืมนะฮะ FC ทุกท่าน มาชมได้มาดิ้นได้นะ เยี่ยมชมเยี่ยมชมนะครับผม เอ๊ะเบมันเนี่ยครับ <laughs> ทีมงานกำลังติดตั้งนะครับ บริเวณงานครับกว้างขวางนะฮะ ก็ข้างในน้องโน้นก็เป็นงานแสดงสินค้า ก็มีการ ค้าขายของนะครับ หลายอย่างนะครับมาก็เยี่ยมชมได้นะ ดูโดยรอบนะครับ มาได้นะครับ FC ทุกท่านมาชมได้ค่ำคืนนี้ นันทวันภาพยนตร์ หน่วยรถ10 ล้อนะ ร้านค้าก็มีครับไม่ต้องกลัวว่าอดนะฮะร้านค้าก็มี เป็นงานใหญ่นะครับ งานบิ๊กบิ๊ก ก็คืองานช้างครับ บรรยากาศโดยรอบนะ มาเยี่ยมชมได้นะครับผม นี่นะฮะ แอปยำมะม่วง ร้านค้าตรงนี้ก็มีนี่แอปยำมะม่วง มาแล้วก็มาซื้อขายมาซื้อได้ เจ้าของอยากขายอยู่แล้ว ใช่ไหม
พร้อมจ้า
<laughs> พร้อม มาดูบรรยากาศนะครับผม มาชมได้นะครับมาดิ้นได้ นันทวันภาพยนตร์คืนนี้ D59 นะ super big super big ว่าอย่างนั้น super big ก็ คืนนี้ก็แอดมินตั้งใจว่ามา เที่ยวงานช้างโดยเฉพาะเหมือนกันนะครับ ก็ในชีวิตเพิ่งมาวันนี้นะฮะ ในชีวิต ทั้งชีวิตเพิ่งมาเที่ยวมาชมงานช้าง <laughs> ก็เป็นเรื่องตลก <laughs> เพิ่งมา ก็มาในวันนี้ก็มา ตามติดนันทวันภาพยนตร์นะครับ ทีมงานก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ติดตั้งก็ เกือบเสร็จแล้วนะครับ เกือบเสร็จละ หน่วย10ล้อนะครับหน่วย10ล้อ ซุปเปอร์บิ๊กนันทวันนะครับหน่วย D59 มาดิ้นกันได้นะครับหน้าจอ รับกันความมันโดยดีเจสบะนะครับ ขอบคุณครับ FC ทุกท่านนะครับผม ที่มารับชมกับช่อง Winai Sutthi นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม ไปละสวัสดีครับ